ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ insert ข้อมูลนะครับ ลงมาในโปรแกรม Civil สามดี นะครับ ขั้นตอนแรกให้มาที่ Point นะครับ คลิกขวา คลิกที่ Create มาตรงปุ่มนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบวกสีเขียว ให้เลือกไฟล์นะครับของเรา จากนั้นมาเลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็น พี เอ็น อี แซด ดี คลิกถูกไป พิมพ์ไปว่า อันนี้จะเป็นส่วนของการตั้งชื่อ Point Group นะฮะ ให้เราพิมพ์ตามชื่อ Point Group ได้เลยนะครับ จากนั้นให้มาคลิกที่ Top นะฮะ ก็จะขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้มากดที่ขวาตรงนี้นะครับ แล้วกด Zoom to นะฮะ ก็จะขึ้นเช่นเดียวกัน ให้เราทำแบบนี้กับทุก point เลยนะครับหลังจากที่เรา insert มาเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถมาแก้ไขตรง point ได้เลยนะครับ คลิกขวาที่ตัว point คลิกที่ property นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวของหัว ตัวลูกศร ไอตัวของตัวสัญลักษณ์นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวของ description ไว้ใช้ในการบอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะได้จากตัวสัญลักษณ์นะฮะ ให้เราไปปิด description นะครับถ้าเกิดตัวสัญลักษณ์ของคุณมันนันใหญ่ไปนะครับ เราสามารถมาปรับขนาดได้โดยการคลิกตรงนี้ครับ มันจะเป็นตัวของการบอกสเกลนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อร้อยนะครับ ตัวมันก็จะเล็กลงครับ หลังจากที่เรา insert มาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการวาดรูปนะฮะของตัวสนามนะครับ อ๋อแล้ว แล้วตรงสัญลักษณ์ไหนที่เรา ไม่ใช้นะเราสามารถมากดปิดได้นะครับ เนี่ยตรงนี้สมมติว่า สัญลักษณ์ของ ตัว บี เอ็ม นะฮะมัน เกะกะนะครับเราสามารถที่จะมากดปิดได้ เข้า property apply ก่อนมันไม่หายนะครับเราสามารถนำกลับมาใหม่ได้ อันนี้เราปิดไปก่อนเพื่อความสะดวกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างเส้น contour กันนะครับ โดย เรามาที่คำสั่ง surface นะครับ ตรงนี้ คลิกขวา create surface นะครับ และ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับคำว่า style ที่ตรงนี้นะครับสามจุด เราเลือกสไตล์ที่เราชอบ ชอบได้เลยนะครับ แล้วผมจะเลือกเป็น contour หนึ่งเมตรห้าเมตรนะครับ โอเค แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นให้มันก็จะขึ้น Surface อัน เล็กขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกรูปบวกนะครับ และไปที่ definition คลิกรูปบวกอีกทีนะครับ อ่า แล้วมาที่ point group นะครับ คลิกขวา แอป แล้วเลือกไฟล์ที่เราใช้ในการสร้าง contour เมื่อกี้นะครับ โดยผมจะใช้เป็นไฟล์ F นะครับ โอเค และให้กดโอเคนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ จะเห็นได้ว่าเส้น contour ยังไม่ขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับมันได้นะครับ เข้าที่ setting นะครับ อ่า setting แล้วก็เลือก surface นะครับ รูปบวก surface style กดบวก นะครับ และเรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือเส้น contour ที่เราใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้อันไหนเราก็จะแก้อันนั้นนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นหนึ่งเมตรห้าเมตร background ผมก็จะเข้ามาที่หนึ่งเมตรห้าเมตร background คลิกขวา edit นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ ถ้าเกิดมาขึ้นเป็นหน้า information เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นหน้า contour ตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปที่ contour interval นะครับ อ่า แล้วมาเปลี่ยนตัวเลขสองเลขนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นี่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ หก apply โอเค อ่า สังเกตดูว่าขึ้นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดตัวของ อ่า ไอ้นี่ได้นะฮะ อ่าโอเค นี่ครับ contour ต่อไปจะเป็นการใส่เลขระดับนะครับของ contour นะครับ อ่ะมาที่หน้าต่าง annotate นะครับ ตรงนี้ ไปที่ label นะครับ add label surface นะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้มาที่ส่วนของตัวคำสั่ง contour นะครับ คลิกที่ contour multiple นะครับ แล้วเราก็ลากเลยครับ ซึ่งผมก็จะเอาแค่สามจุดนะครับ เป็นหัวท้ายหัวกลางท้ายนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Label ครับสำหรับคนที่ทำตัวของเส้น contour นะครับ แล้วตัวเส้นเนี่ยมันดันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เราสามารถที่จะมาแก้ไขได้นะ Setting นะครับ โดยเข้ามาที่ Setting Edit ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ Contour Smooth แล้วมาตรงที่ Contour Smoothing นะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น True นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ของเส้น contour เราที่ Display ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น Contour Major Contour ครับ Major Contour กับ Minor Contour นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนแค่สองอันนี้นะครับ ก็เลือกสีได้ตามสะดวกนะครับ แล้วกด Apply ไป โอเค ก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ insert รูปจากดาวเทียมนะครับ ให้เรามาที่หน้าต่าง insert นะครับ ไปที่หน้า location set location format นะครับ จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้ครับ มันจะให้เราใส่ latitude longitude นะครับ โดยการเราจะหา latitude longitude เนี่ย เราจำเป็นต้องเข้ามาดูที่ไฟล์ Excel ของเรานะครับ ตัวนี้ตัวเดิมตัวแรก จากนั้นให้เราเลือกจุดที่เราจะทำการเอา latitude longitude มาใส่นะครับ โดยตรงนี้ผมใช้จุด อี เอ็กซ์ นะที่เราหามาเป็นจุดที่ใช้ในการอ้างอิงในการใส่ดาวเทียมนะครับ เขาก็จะบอก latitude longitude นะครับ แต่ latitude longitude ตรงนี้เรายังใช้ไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องมาแปลงก่อนในเว็บแปลงค่าพิกัดนะครับ ให้เราทำการก๊อปนะครับค่าพิกัดตรงนี้นะครับไปใส่ศูนย์หนึ่งสามสามเก้า ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า เราจะได้ละติจูดลองติจูดมาครับตรงนี้ ให้เราเอาตรงนี้เราไปใช้เลยนะครับ ใส่ละติจูดคอมมาลองติจูด แล้วกด enter มันก็จะหา location ให้เรานะครับ เป็นตรงนี้อ่า ให้กดมาที่ drop mark here นะครับ ตรงนี้กด next จากนั้นมันจะให้เรามาเลือกโซนนะครับ ให้เราใช้เป็น ยู ที เอ็ม ซึ่งเราจะใช้ ยู ที เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะครับ มีให้มีให้เลือกมากมายนะครับ ให้เลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ next อ่า แล้วให้เรา มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราเอาไปใส่นะครับ ตรง จุดที่เราใช้ในการอ้างอิงนะฮะ ก็คือจุด อี เอ็กซ์ ของเรา ตรงนี้ อันนี้ก็จะคือ ตัวของรูปนะครับว่าให้หมุนไปทางไหนนะครับ โดยถ้าอยากให้รูปเราตรงกับแผนที่เนี่ย ให้เราหมุนขึ้นข้างบนนะครับ อ่า ออกมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนแมปได้ตรงนี้ เปลี่ยนประเภทแมปได้ รอสักครู่นะครับ หรือสามารถปิดได้นะฮะ อ่า ทีนี้เราสามารถที่จะ capture area ได้นะครับเนี่ย capture area โดยการ capture area เนี่ยจะเป็นการตัดรูปนะครับ ออกมานะครับ แบบนี้ อ่า แล้วเราสามารถที่จะ remove นะฮะ ได้เลยนะครับ มันก็จะมาเฉพาะรูป ที่เรา capture เมื่อกี้นี้นะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ทรัพยากรและไม่หนักเครื่องนะครับผม เดี๋ยวกลับก่อน นี่ปิด ก็ไม่หาย แต่ผมยังไม่ ยังไม่ปิดนะ ขอปิดไว้กันอีกแป๊บนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ insert รูปจากดาวเทียมนะครับ